รถไฟบ๊อบมาแล้ว
An ally has been defeated. You have
รถไฟบ๊อบมาแล้วครับรถไฟ ตาย <laughs>
been defeated. An ally has been
โอ้ไปแล้วได้อยู่ ถอยนะถอยนะมาแจนที่มีอันตีคือรถไฟบ๊อบเราจะไปทุกที่ที่เราต้องการไม่นะแพนด้าอ่า skill ไปแล้วโอเค skill ไปแล้วเสร็จเรา skill ไปแล้วเสร็จเรา เปิด skill อย่าโดนเราก็พอแพนด้า กลับกลับกลับ ไม่กลับเดี๋ยวตาย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
แพนด้าแม่งแรงด้วย เฮ้ย
Attack the enemy, Zuka.
เรียบร้อยเราได้พอดีถึงจะจามไปแล้วก็เถอะ จามไปด้วยเล่นไปด้วยสุดยอดจริงๆ
Retreat!
First blood.
โอ้โหไปเลยครับจังหวะนี้เล่นบน ครับ
Dragon and Slayer have appeared.
ไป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  ได้หนึ่งไปถอยเร็วสวย
You have defeated an enemy.
Retreat!
เพื่อนเราเจ๋งมากเพื่อนเราเจ๋งมากครับทุกคน สวยครับบวกต่อไม่รอแล้วนะ
Enemy has been defeated.
บวกต่อ เพื่อนเราสุดยอดเพื่อนเราสุดยอด โอ้เพื่อนเราสุดยอดจริง
Attack the Abyssal Dragon! Rally!
อย่า อย่าเพนด้าไม่
Slayer has been defeated!
รอก่อนชนะเลนแน่รอบเนี้ย เก็บเลือดก่อนเอาความพร้อม กระโดดหนีว่ะ
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the Ballista.
แพนด้าไปกลาง ขึ้นไปช่วยหน่อย
Retreat!
An ally has been defeated.
<laughs> ขับรถกันดูดิรถไฟบ๊อบมาแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated
รถไฟบ๊อบมาแล้วครับ
Nice assist!
รถไฟบ๊อบมาแล้วครับ
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
Retreat!
<laughs> ได้สองเลยเหรอวะ กลับบ้านแล้วป้อมกลางแหกอีก เอาปะล่ะแพนด้าเอาปะล่ะสู้ผมได้เปล่าแพนด้า
Rally! Our Dragon Lane tower is under attack. Retreat!
อุ้ยเจ็บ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 แพนด้าโคตรเจ็บอ่ะ อุ้ยเกือบโดน
An enemy has been defeated.
ตาย
Onslaught.
ไปเพื่อนตีป้อมไปครับ เฮ้ยไฟแล้วเหรอ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ไฟแล้วได้อยู่
Clear minions in middle lane.
Back. Double kill.
เฮ้ย
Enemy double kill.
โดนปะเนี่ย
Enemy triple kill.
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
Ace.
ไม่โดนปิดตำนาน
Enemy invading jungle.
Enemy quad kill.
Sorry.
ผมน่าจะกลับเมื่อกี้ ไปกันล่างก่อนแล้วกัน
Attack the enemy, Lori. Pay attention to Slayer Lane. Attack!
เอาทำไมเขาไม่ขึ้นมา
Dragon and Slayer have evolved.
ไม่ทัน
Cannoneers have spawned.
ได้ไหมได้ไหม
An enemy has been defeated.
สวย เลนล่างโลนเอ้ยเลน กลาง
Keep an eye on. Keep an eye on.
เอ้ยไปช่วยเขาก่อนอย่าเพิ่งยิงช่วยเขาก่อน
An ally has been defeated.
Our base tower is under attack.
ได้ปะ
Rally! Our Dragon Lane tower is under attack.
ถอย นะถอยนะ ถอยนะถอยนะ
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
เจ็บอยู่นะรอเลี้ยวอ่ะ
An ally has been defeated.
Sorry. Retreat!
ถอยก่อนถอยก่อน
Retreat!
ใครชวนวะโดนอยู่โดนอยู่แต่ถอยก่อน
Retreat!
ไม่ไหววะโอ้โหทีเดียวตายเลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ยรอเลี้ยวมันโดนอย่างงี้ทีเดียวตายเลยเหรอวะขับรถไป
The game is not over yet.
เหมือนเดิม
The enemy Dark Slayer has been summoned.
รถไฟบ๊อบมาแล้ว
An ally has been defeated.
ขอส่องหน่อยรถไฟบ๊อบขอส่องหน่อยทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
Holy Dragon has been defeated.
เอ้า ขออนุญาตลาป่วยครับ เอ เอฟ เค โถ่แพ้ดิงี้ เอ เอฟ เค ลดเกาะไป ก่อน
Attack the enemy, Grack. Rally!
Your tower has been destroyed.
ใครยิงไกลเอาเลย
Our base tower is under attack.
โอ้โหดูสลิมยิงดิโคตรแรงอ่ะ
Our base tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
โอ้ โหเข้าไม่ได้อ่ะ จี จี ครับทุกคน
An ally has been defeated.
Our base tower is under attack.
ใครไหวเอาเลยครับ เอ เอฟ เค อย่างงี้
Your tower has been destroyed.
ตัดพอเลยฮะไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยไปไปกลับบ้านเฮ้ยยังรอดอยู่
An ally has been defeated.
โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
An enemy has been defeated.
ยังไงยังไงยังไงอ่าตาย
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
ก็จบไปที่เรียบร้อยครับกับหนึ่ง
Enemy double kill.
เอ เอฟเค เสียดาวไปยี่สิบดาวเสียไปแล้วหนึ่งดาวเหลือยี่สิบ
Executed. An enemy has been defeated.
เฮ้ย ยังไหวอยู่ว่ะอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจ
An ally has been defeated.
เฮ้ยแต่คลิปคลิปยิงบ้านอยู่
Our Nexus, our Nexus is under, our Nexus is under attack.
สวยเพนเพื่อน <laughs> เพื่อนใคร เอ เอฟ เค ฝากบีบคอ <laughs> อ๋อใส่เข้า คุณนึกว่า เอ เอฟ เค ตั้งแต่ต้น โอ้ หลอดเลี้ยว ใครสู้เอาเลยครับใครสู้ไหวเอาเลย ผมคนนึงแล้วไม่ไหว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Keep an eye on
ได้แค่นั้นอ่ะ
Retreat!
โอ้โหตายอีกแล้ว เรียบร้อย
Been defeated. Shut down.
เละ ต้นเกมทำอย่างเจ๋ง
Our base is under attack.
เพื่อนทำพังซะงั้น <laughs> ขี้แพ้สลิมบอกขี้แพ้เอาละครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.